สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ขณะนี้เวลาสองทุ่มครับพี่น้อง มื้อนี้สายแน่จักหน่อยครับเพราะว่า เอ่อ lighting นะครับกับ แอล อี ดี หลังจากโดนฝนหนักเมื่อคืนครับ โดนฝนตลอดทั้งคืนเลยนะครับ เลยในการ ติดตั้งหรือว่า ระบบครับ Solid แอล อี ดี และระบบ lighting ครับพี่น้องเสียหายไปหลายตัวครับ มันก็สายแน่ไหมครับแต่ว่ากระทันเวลาคือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบห้าครับเหลือเวลาอีกสี่สิบห้านาที ก็จะเป็นการ check sound ครับพี่น้อง เมื่อนี้อาจจะเสียงสั้นแน่ครับ เพราะเมื่อยพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ เต็มถึงมิกแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮ้า ปูเสื้อปูสาดเต็มถึงมิกแล้วครับบัตรละร้อยครับนี่ยังข่าวว่าบัตรละร้อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบื้องด้านหน้าประตูทางเขาครับ วันนี้มีหมอลำเรื่องใกล้ๆเรา ห่างจากห้องสิบห้ากิโลครับเป็นอีสานนครศรีนะครับ
สวัสดีช่างดิดด้วยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อฮิตาสวัสดีครับ
ครับผม เป็นไหน อาญะ น้ำแข็งสิบบาทจ้าเจ๊จ๋า
เอ้า อีสานนครศรีมาเพิ่นมาอยู่ห่างจากห้องสิบห้าโลเลยเพิ่น
จะจู้นี่ไหมเมื่อนี้สามวงเลย
ฮะ อยู่ไสครับ
แต่ว่าอีกหนึ่งอยู่เสียงขอนเอาอย่างค้าคุณแม่ขา
อันอันได้ครับขนาดได้ครับอีกหนึ่ง
กาแฟ
อีสานนครศรีเพิ่นมาอยู่ใกล้ๆนี่ครับ
สามกิโลจากตุลพักเนี่ย
โอ้ ครับ
จ่ายเงินหุ่นเลยนะครับ
อีกขนาดหนึ่งอันนี้ครับว่ะ
โอเคมีบอกเนี่ย
โอ้ยเชียงขวัญไปปฐม ปฐมไปขึ้นอุทัยครับอยู่บ้านพระเจ้าครับ บ้านพระเจ้าขึ้นอุทัยครับ เพราะว่าเขาไปเล่นขึ้นแรงมานะ
อันนี้นกวงศกรอันเพิ่น
อืม
บ่ได้
อ๋อมันไม่มัน
ไปแสดง
มันมันมีงานมื้อนี้เพิ่นก็เลยว่ามามามา
อ่าเพิ่นเลยว่า
มามารับมาราคาเหมาราคาเนาะ
คุณส่วนข่อยตัว
มา เออเอาคืออยู่ครับคืออยู่ แฝดแบบว่าจะ นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปมองบรรยากาศด้านหน้าครับ
อ่าสิบวิแล้วสิบวิแล้วนี่สิบวินาที รีบเลยรีบเลยรีบเลยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยถอยถอยให้มาตรงกลาง
โอ้พี่น้องตอนนี้เต็มถึงมิกแล้วครับ
ห้าวิแล้วห้าวิแล้วอีกห้าวินาที เอ้ยเร็ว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 ห้าสี่สามสองหนึ่งเวลาแล้วรับไปเลยพริกแกงนะคะ
นะ อ่ะพี่น้องพี่น้องเมืองบูธงานของเรานะครับผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ของเรา
มาค่ะ
อร่อยดี
ขนมไปยิ้มขนมลูกเอาขนมเลย
อร่อยไก่ทั่วโลกนะครับพี่น้อง
ชิมฟรีชิมฟรีไปหยิบขนมได้เลย
เมืองนี้กะทิอะไรตาอร่อยดี
ไม่ได้แล้วคนละหนึ่งรอบคนละหนึ่งรอบนะคะ
เป็นเห็นยังกันเนาะคือมวลเนาะข้างนี้เนาะครับ
นะคะแวะเข้ามาบูธกะทิอร่อยดีได้นะคะวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ
อ๋ออ่ะนี่ครับ กะทิแท้
เอาไปให้พ่อแม่แกงเขียวหวานนะ อ่า อร่อยใช่ไหม
นี่ครับพี่น้อง
กินเยอะๆไม่พอก็มาเอาอีกนะ วันนี้แจกสี่ร้อยถ้วยนะคะกับขนมหวานนะคะสาคูมรกตค่ะ
กะทิแท้ อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกสวัสดีครับสวัสด
ใช่ค่ะ อร่อยดีทั่วไทียอร่อย้ไกลทั่วโลกนะคะขอบอกได้เลยว่าคุณภาพอันดับหนึ่งค่ะ
โอ ย อร่อยไหมครับนี่ ไม่หมายถึง
ขาวข้นหอมมันกับกะทิอร่อยดีชิมฟรีชิมฟรีจ้า
เออพี่น้อง
อะ อ่ะมาเล่นเกมก่อนมามามาเล่นเกมก่อนค่อยรอก่อนมามาเล่นเกมรอก่อนล้วงทองออกมาจากกล่องตรงนี้ อ่าเราทำยังไงให้มันออกจากกล่องนะเดี๋ยวหนูมีของรางวัลแจกให้จะจับเวลายี่สิบวินาที อ่ามาเลยพร้อมแล้วมาเลยเลยล้วงได้เลย ล้วงเลยจ้ะเอาขึ้นมาเลย ห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นยกขึ้นมาแล้วห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นอ่ะค่อยๆอ่ะถอยออกไปถอยมือออกไป <laughs> คุณแม่หัวเราะเห็ดหยา อะไรแล้วได้มา
เข้ม
อึ๊บ เอาเออห้ามวางนะเดี๋ยว เออเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆถอยมือเออถอยมือถอยมือถอยมือทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เออ เออ <laughs> อ่าหมดเวลารับ อ่าเอาวางจ้าวางได้เลยอ่า รับพริกแกงเขียวหวานไก่กุ๊กกุ๊กไปเลยไปทำแกงเขียวหวานที่บ้านนะคะถ้ากะทิขาดก็ด้านนี้มีกะทิขายอยู่เอาเลยค่ะล้วงเลยค่ะหนูจับเวลาตั้งแต่ จับทองขึ้นมาอ่าเริ่มค่ะยี่สิบวินาทีค่ะ อ่า ค่อยๆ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 ทำยังไงดีทำยังไงดี จับยังไงจับยังไงปึ๊บจับอย่างนี้
อร่อยนะไม่ต้องมา
อืมจับข้างบนกับข้างล่างค่ะข้างบนกับข้างล่างเอออย่างนี้ เออ <laughs> อ่ะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าค่ะอ้าว
โอ้กินเข้าไปคำแรกอ่ะ
อึ๊บอ่าอ่าอ่ะ ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ
อันนี้ครับบูธอร่อยดีของเรานะครับ นี่ครับพี่น้อง
อ่าหมดเวลาค่ะรับไปเลยพริกแกงเขียวหวานจ้า
ตอนนี้
มาจากแม่มาเลยเลยค่ะ ลองเลยค่ะยี่สิบวินาทีค่ะ
ไปพี่น้องไปน้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้าทางเขาครับเพราะว่า ตอนนี้เต็มถึงมิกแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยว ล้วงล้วงเสร็จเดี๋ยวรอขนมหวานนะคะสักครู่ประมาณสิบห้านาทีค่อยๆค่อยๆอึ๊บอึ๊บ
เต็ม เอฟซีเฮาเต็มถึงหน้ามิกแล้วครับพี่น้อง กำลังจะทำการ check sound นะครับน้องอุ้งยิงมาขึ้นมาล่อ
อึ๊บห้ามวางห้ามวาง
check sound แล้วครับพี่น้องแต่ว่า
ห้ามวาง ห้ามวางนะจ๊ะห้ามวางห้ามตกห้ามหล่น
โอ้ยพี่น้อง
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะอีกห้าวิอีกห้าวินาทีห้าวิใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้แผลแล้วใกล้จะได้แผล จะได้แผลจะไปโรงพยาบาลแล้วนะคะอ่าหมดเวลาค่ะ มาวางเลย มาใครจะมาเล่นมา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  อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะคุณแม่มาเลย อ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยได้กับพ่อกันได้ช่วยหน่อยถ่ายรูปให้หน่อยจ้า
ครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ้งบ้านประตู ประตูด้านหน้าทางเข้านะครับ
อ่าใครจะมาอยู่แบบนี้อยู่แบบนี้
อ้าว แม่ครับอาญาเลยครับ นี่นะครับ
อ่ารับเข้าไปเลย
ตอนนี้เตรียมถึง เตรียมถึงหนามอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศหน้าทางเขานะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยบาท เด็กกันน้อยร้อยหนึ่งบ่ครับ เด็กใหม่ก็ร้อยหนึ่งบ่ครับ อ๋อครับอ้าว เด็กเล็กเด็กน้อยนะครับ เด็กๆเข้าฟรีนะครับ เด็กโตก็หนึ่งร้อยผู้ใหญ่ก็หนึ่งร้อยนะครับแต่เด็กเล็ก เข้าฟรีนะครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศหน้าทางเข้าครับ เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเฮากำลังไหลกันเข้ามาเรื่อยๆครับ เพราะว่าอีกโอเค อีกไม่กี่อึดใจนะครับเต็มแน่นอนนะครับเต็มสังกะสีแน่นอนนะครับพี่น้อง ตอนนี้ เอฟ ซี เขามาเต็มหอดหนามิกแล้วนะครับถึงหนามิกแล้วนะครับ จะน้อยแตกออกทั้งข้างครับพี่น้อง
ใส่อยู่
เริ่มแตกออกทั้งข้างนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
สำหรับคลิปนี้ชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า